ครับ สวัสดีครับบ้านไร่พารวยนะครับ คลิปนี้นะครับ หลังจากที่ ข้าวโพดนะครับ โดนหนอนกระทู้ ลงนะครับ แล้วผมฉีดยาไป2-3รอบนะครับ หลังจากที่ว่าคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่ามันดื้อยานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเอาอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ข้าวโพดก็เริ่ม ดูดีขึ้นนะครับ เริ่มดีขึ้นนะครับ เริ่มแทงใบแทงอะไรขึ้นมาใหม่นะครับ ใบที่ขาดก่อนหน้านี้ก็คือเสียหายนะครับ แต่ว่าก็มียอดใหม่แตกขึ้นมานะครับผม หนอนก็เริ่มตายแล้วนะครับ หลังจากที่ผมฉีดล่าสุดไป2-3วันนี่ครับ นี่คือตัวหนอนนะครับที่ตายนะครับ นี่ หลังจากที่ผมฉีดล่าสุดไป2-3วันก็ใช้เป็น ไอ้นี่นะครับไออีมาเมกตินนะครับ ฉีดนะครับ แล้วก็ มันใช้ทั้งอีมาเมกตินแล้วก็ คอฟีนาเฟอร์นะครับ ฉีดนะครับ เดินฉีดเอานะครับ รอบสุดท้ายเพราะว่ารถไถเข้าไม่ได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูอีกรอบหนึ่งถ้ายังมีอยู่ก็เดี๋ยวเดินฉีดอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ดีขึ้นเยอะเลยนะครับนี่ครับ นี่ก็เริ่มตายนะครับหนอนนี่ครับ อ้าวร่วงไปแล้ว ก็ นี่ครับนี่ เริ่มขึ้นมาตายนะครับ ก็ถือว่าตายไปเยอะอยู่นะครับ นี่ก็ตายแล้วนะครับ ผม ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นการ ก็เดี๋ยวใส่ปุ๋ยรอฝนแล้วก็ใส่ปุ๋ยเป็นยูเรีย 4600 นะครับ รอบสุดท้าย ก็คือ พอใส่ปุ๋ยเสร็จก็คือจบเลยนะครับก็ทีนี้ก็รอเก็บเกี่ยวอย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นข้าวโพดประมาณ 40 วันนะครับ 40 วันนะครับ เริ่มเขียวขึ้นมาแล้วนะครับ ปีนี้ก็หนอนเยอะนะครับ ราคาข้าวโพดก็ไม่ค่อยดีนะครับ ผมเห็น ในกลุ่มนะครับที่ว่า ในกลุ่มปลูกข้าวโพดนะครับ ล่าสุด เห็นว่าขายได้ประมาณ 5-6 บาทนะครับ ความชื้น 29-30 ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าข้าวโพดปีนี้ก็ราคาแย่นะครับ เพราะว่า เป็นการนำเข้าเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ครับหนอนที่ตายนะครับ ก็มารอลุ้นช่วงปลายปีนะครับ ว่าราคาข้าวโพดจะเป็นยังไงนะครับ ปีที่แล้ว ผม ขายได้ประมาณ8 บาทนะครับ8 บาท 20นะครับ แล้วก็รอดูปีนี้จะได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าราคาข้าวโพดมันไม่แน่นอนนะครับ เพราะว่ารถเกี่ยวใช้รถเกี่ยวก็เรากำหนดความชื้นไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าเราเกี่ยวเสร็จเราก็ต้องเอา ข้าวโพดไปขายเลยนะครับผม ก็ รอลุ้นนะครับปลายปี เดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนึงตอนปลายปีว่า ผมไปขายแล้วจะได้เท่าไหร่นะครับ ดูนะครับ ดูความเสียหายของข้าวโพดนี่ครับ ถ้าเราไม่ฉีดยานะครับ มันไม่โตเลยนะครับต้นข้าวโพดจะแกนไปเลย เล็กแบบต้นนู้นอ่ะ จะไม่โตเลยครับ ต้องรอให้มันแทงยอดขึ้นมาเรื่อยๆ นี่ก็คือหนอนที่ขึ้นมาตายนะครับ ล่าสุดนะครับที่ฉีดไปนะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าตายเยอะ ถือว่าดีขึ้นเยอะนะครับ ปีนี้ก็ฝนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ช่วงที่ผมหยอดแรกๆฝนไม่ค่อยตก นะครับข้าวโพดก็เลย ไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่เดี๋ยวได้ปุ๋ยก็คงจะดีขึ้นนะครับ แปลงนู้นก็หญ้าก็เยอะเหมือนกันนะครับ แปลงนู้นหยอดประมาณหลังจากแปลงนี้ประมาณ2 อาทิตย์นะครับ นี่ครับดูนี่คือหนอนที่ตายนะครับ พอถ้าหนอนมันตายครับเนี่ยมันจะมียอดขึ้นมาใหม่เห็นไหมครับ มันจะไม่เกิดความเสียหายนะครับ ก็ดีขึ้นเยอะนะครับ นี่ครับตาย 2-3 ตัวนะครับ ต้นหนึ่งมีหนอนไม่ต่ำกว่า 3-4 ตัวนะครับ ที่อยู่นะครับ โอเคครับผม นี่ครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ มี ความรู้อะไรก็แลกเปลี่ยน กันได้ในคอมเมนต์นะครับ พิมพ์พูดคุยกันได้นะครับผม ก็ เปิดใจคุยกันไปเลยนะครับ ว่าเราจะ ใช้วิธีไหนป้องกันในกระหนอนกระทู้กับข้าวโพด แล้วก็ เรามาพูดคุยเป็นกำลังใจกันในการ ราคาเกี่ยวกับราคาข้าวโพดปีนี้นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ ชาวไร่ข้าวโพดก็แย่นะครับ ไม่ใช่แต่ข้าวโพดนะครับ มันสำปะหลังแล้วก็อ้อยก็ถือว่าราคาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็สู้ๆกันต่อไปนะครับ ชาวไร่ นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ